จะมีคำถามว่าสอบผ่านแล้วจะต้องทำยังไงต่อไปดีนะคะก็ผ่านทฤษฎีแล้วเนี่ยเราจะต้องสอบภาคปฏิบัติต่อ
ครับ
คือจะต้องมีการฝึกงาน 6 เดือนก่อน จะมีจดหมายแจ้งคะแนนส่งไปที่บ้านนะคะ หรือจะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของสภาทนายความก็ได้ จะมีแบบฟอร์มใบแจ้งการฝึกงาน ก็ไปหาสำนักงานทนายความกรอกให้เรียบร้อย แนบสำเนาใบอนุญาตของทนายความ ซึ่งมีใบอนุญาตไม่น้อยกว่า 7 ปี ก็ไปยื่นที่สภาทนายความ ถ้าหาสำนักงานได้ต้องไปยื่นตั้งแต่ 24 ถึง 4 กันยายน แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องไปติดต่อสภาทนายความเพื่อให้สภาทนายความหาให้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 4 กันยา
ทนายความเนี้ยต้องเป็นเจ้าของออฟฟิศไหมไม่จำเป็นนะครับดูอายุตามใบอนุญาตอย่างเดียวว่าเป็นทนายมาแล้วเกิน7ปีหรือไม่
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำคดีจริงแต่ใบอนุญาตเขาครบ 7 ปีก็เซ็นได้ค่ะทีนี้ถ้าเราแจ้งฝึกงานเสร็จจะมีการออกหนังสือฝึกให้เราค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราไปแจ้งเพื่อให้เราเนี่ยเอาใบประเมินเนี่ยนะคะไปส่งให้กับหัวหน้าสำนักงานที่เราฝึก พอครบ 6 เดือนเขาก็จะประเมินให้เราว่าเราเนี่ยได้กี่คะแนนจาก 100 คะแนนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าประเมินมาแล้วไม่ผ่านจะต้องฝึกใหม่ แต่ถ้าผ่านเกิน 50 คะแนนจาก 100 คะแนน ถือว่าการฝึกงานผ่านแต่จะไม่เอาคะแนนฝึกงานไปรวมกับคะแนนของการสอบ
ย้ำนะครับปัจจุบันยังต้องฝึกอยู่และการฝึกจะต้องถูกประเมินโดยทนายความนะครับตรงนี้เนี่ยซีเรียสนะครับตรงคะแนนที่เขาให้นะประเด็นที่เจอถามบ่อยเลยคือต้องไปฝึกจริงหรือไม่คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับข้อตกลงของนักเรียนกับทนายความท่านนั้นนะครับโดยทางสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความเนี่ยเขาจะดูจากลายเซ็นของทนายความที่ประเมินเป็นหลักว่าให้คะแนนเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเซ็นให้ผ่านก็คือผ่านถ้าเซ็นไม่ผ่านเนี่ยก็คือไม่ผ่าน ฉะนั้นจะไปกี่วันไปหรือไม่เนี่ยจะให้คุยกับทนายความที่นักเรียนแจ้งการฝึกเอาไว้อะให้ชัดเจน ต่อให้นักเรียนไปฝึกทุกวัน แต่เขามองว่านักเรียนไม่ผ่านเนี่ยมันจะมีผลก็คือนักเรียนจะไม่สามารถที่จะลงทะเบียนสอบภาคปฏิบัติของรุ่น 54 ได้ ต้องไปฝึกใหม่ตอนรุ่น 55
อันนี้อาจารย์ย้ำเรื่องตอนที่เราแจ้งฝึกงานรอบที่1แล้วอะค่ะ พอได้ใบประเมินอย่าลืมเอาใบประเมินไปส่งอีกรอบนะคะ เพราะว่าบางคนเข้าใจว่าพอแจ้งเสร็จแล้วก็จบเลยเราไปสอบเลยไม่ใช่นะ ต้องไปแจ้งอีกรอบนึงว่าเราเนี่ยได้รับการประเมินเป็นยังไงผลการประเมินมันก็จะใส่ซองเป็นแบบปิดผนึกนะคะ
ใช่
เป็นเอกสารลับ ฉะนั้นเนี่ยปิดซองมาด้วยนะคะ ตอนที่ไปแจ้งอะค่ะ เราต้องไปแจ้งตามกำหนดทะเบียนกำหนดเวลาการลงทะเบียนสอบนะคะ ประมาณมีนาคมค่ะ เพราะว่ากำหนดฝึกเนี่ยจะอยู่ช่วง 14 กันยาเห็นไหมคะเนี่ย 14 กันยา
เริ่มนับ 14 กันยา
เราจะจบวันที่ 13 มีนาคม 64 นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะให้ไปแจ้งก่อนครบกำหนดฝึกก็ได้ หรือบางทีไปแจ้งหลังครบกำหนดฝึกก็คิดว่าส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับวันที่ครบกำหนด ภาคปฏิบัติก็จะมีจัดอบรมด้วยนะคะที่สภาทนายความ แต่ว่าจะไปหรือไม่ไปก็ได้ประมาณ 10 วันก็จะจัดประมาณเดือนมีนาเช่นเดียวกัน ซึ่งบางครั้งก็ก่อนครบกำหนดฝึก บางครั้งก็หลังครบกำหนดฝึก แต่ส่วนใหญ่จะหลังครบกำหนดนะคะ
ช่วงสอบเนี่ยก็เป็นไปได้ช่วงสิ้นเดือนมีนาถึงประมาณต้นเมษาพวกเนี้ยครับสำหรับคนที่สอบผ่านนะครับนักเรียนที่ลง ทฤษฎีแบบเหมา
แบบเหมา 10,000 บาทเอาไว้
รับรองผลนะครับ
อืม
10,000 บาท อันนี้นะครับให้แจ้งทีมงานได้เลยนะครับ ถ้านี้เป็นนักเรียนเก่าอยู่แล้ว ก็ทักทีมงานตรงนี้นะครับ กลุ่มนักเรียน หรือว่า
อืม ตรงนี้ก็ได้ค่ะกลุ่ม
ข้างหลังนะครับตรงเจ็บสอบถามทางขวาสุดอย่างนี้นะครับ
ตรงนี้ได้
ทักขึ้นมาแล้วก็แจ้งใช้สิทธิ์เป็นครั้งที่ 2 แค่นั้นเอง
นี่ อันนี้ได้เลยนะคะ
แจ้งปุ๊บก็จะได้เรียนเลย ก็จะมีเป็นวิดีโอของปฏิบัติ 53 ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงก่อนสอบ 54 สักประมาณ 2 เดือนนะครับ ผมก็จะอัดวิดีโอแล้วก็อัปเดตชีตของรุ่น 54 ให้ใหม่ ใครยังไม่เคยสมัครเรียน แนะนำให้เข้ากลุ่มนี้เลย ได้รับความรู้แล้วก็ได้ส่วนลด ส่วนคนที่เคยสมัครเรียนแล้วนะครับ นักเรียนเก่าในปัจจุบัน เราก็จะให้เข้ากลุ่มนี้ครับ กลุ่มนักเรียนของอาจารย์เป้อาจารย์ตูนนะครับ
กลุ่มนี้
แจ้งทีมงานนิดนึงว่าเคยสมัครคอร์สอะไรไว้ส่งหลักฐานนะครับ ในกลุ่มนักเรียนก็ได้รับความรู้เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่ได้พิเศษกว่าก็คือสามารถถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการส้อบได้
เรียนได
แล้วก็ได้รับส่วนลดที่เยอะกว่าของกลุ่ม FC เป็นการเรียนออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบ print sheet เป็นไฟล์ที่อัปเดตให้ใหม่ล่าสุด นะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าแบบอยากเรียนราคาประหยัดกว่านี้นะครับ จะมีคอร์สหนึ่งชื่อว่าคอร์สมินิ คอร์สมินิเนี่ยเราจะเปิดสมัครช่วง 1 เดือนก่อนสอบ เนื้อหานะครับ ก็คือมันอัตนัยปรนัยอ่ะเนื้อหามันครบเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันตรง basic ของอาจารย์เป้นะ ตรง basic ของอาจารย์เป้เนี่ยมันเป็นซีรีส์แบบยาวมาก แต่ว่ามันใช้งานได้จริงอ่ะ ส่วนมินิเนี่ยเน้นสอบผ่านนะ แล้วข้อกฎหมายเรื่องระดับการคิดวิเคราะห์เนี่ยก็ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเอา ราคาอยู่ที่ 4,900